เพื่อให้ เจ้าหน้าที่หรือพนักงานดับเพลิง ของ สถานีดับเพลิงป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยของเทศบาลเมืองนราธิวาสเนี่ย มีประสิทธิภาพนะครับมีประสิทธิภาพแล้วก็ มีศักยภาพที่ มากขึ้นนะครับมีประสบการณ์ที่มากขึ้น สามารถดับทั้งไฟเบื้องต้นได้แล้วก็ไฟขั้นรุนแรงได้ นะครับเมื่อเกิดเหตุเฉพาะ สามารถที่จะดับได้
ก็ ทางเทศบาลเมืองนะครับได้จัดการซ้อมแผนเกี่ยวกับการดับเพลิงของเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะครับ ซึ่ง จะเห็นได้ว่าที่ผ่านมานะครับ ตลอดเดือนเมษายนเนี่ยครับก็จะมีเหตุเพลิงไหม้ต่างๆโดยเฉพาะในพลุในป่าเยอะนะครับแล้วก็ในเขตเทศบาลก็จะมีหลายๆจุดนะครับทำให้ทางเทศบาลโดยสำนักปลัดนะครับโดยหัวหน้าสำนักปรึกษากันว่าเราได้จะจัดเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ของเรานะครับในการฝึกในการซ้อมนะครับเพื่อที่จะนำมาปฏิบัติหน้าที่ เกี่ยวกับทีมเวิร์กแล้วก็อุปกรณ์เครื่องมือต่างๆอยู่ใน พร้อมใช้นะครับอยู่ในลักษณะพร้อมใช้แล้วก็ ทางเทศบาลก็เลยจัดโครงการนี้ขึ้นนะครับซึ่ง ต่อไปก็จะจัด ซ้อมแผนออกการออกกำลังกายต่างๆก็จะจัด ประจำทุกเดือนนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือของเทศบาลเมืองนราธิวาสนะครับสำหรับในส่วนของจังหวัดนะครับที่ซ้อมแผนทั้งทั้งสามฝ่ายไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารแล้วก็ปกครองทางเทศบาลเมืองเราก็ส่งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของเราเข้าไปร่วมปฏิบัติการซ้อมแผนอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับก็อยากจะให้พ่อแม่พี่น้องมั่นใจในงานป้องกันงานดับเพลิงของเทศบาลเมืองนะครับซึ่งมีความพร้อมเจ้าหน้าที่ของเราทุกคนก็ชำนาญการเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่อยู่แล้วนะครับซึ่งที่ผ่านมาก็มีการซ้อมปฏิบัติงานกันอยู่ ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับก็อยากจะให้พ่อแม่พี่น้องมั่นใจนะครับครับ สามสี่นะครับก็ช่วยกันทำงานนายกใหญ่นะครับก็อยากจะฝากทางผอ นะครับให้ดำเนินการ